ไหนสัตว์กูขอดูบ้านที่มึงภูมิใจนะภูมิใจหนาหน่อย อ่ะมึงก็เข้าไปสิไอ้เคียมึงเจ้าของ ก่อนเยี่ยนี้ปิดยังไงวะสอนกูหน่อยดิ
ไปแค่นั้น
เชื่อกูว่าห้องมึงตรงนี้แม่งมี มีผีอยู่มึงเชื่อกูไหม
อืมอยู่ดี
เชี่ยแล้วนี่อะไรของมึงเนี่ย ไอ้อะไรเป็นอะไรเนี่ย
ๆอย่าคิดจะกล้าอะไรวะ ลดเสมหะ
เจโด
นี่มันเคยมีโน้ตบุ๊กอยู่แต่ว่ามันเจ๊ง
เออ
ไม่
มึงเป็นอะไรเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์
เป็นคนมีไง
เฮ้ย
เครื่องด่าก็เลยซื้อใหม่
จริงเหรอ
เช็คไม่ชัด
อ้าวแล้วตั้งแต่มีไมค์นี่เสียงชัดไหม
ไม่ใส่
อ่ะ
เกียดใส่
เฉย
เป็นด่าเหมือนเดิม
ไหนไหนไอ้ตรงไหนที่มึงอยากอวดกู มึงนำเลยเฮียกูไม่รู้อะไรเป็นยังไง ไอ้ข้างบนนี่คืออะไรวะ
ใช่ทาโร่
เชี่ย <laughs> นี่เฮียอะไรเนี่ย
มีทุกอย่าง
เฮ้ย คัดเกียร์
เย่
เฮ้ยอ๋อเนี่ยที่บอกซื้อมาสองเล่มน่ะ
เดี๋ยวมึงมาอันหนึ่งไง
เฮ้ยมึงอ่านด้วยเหรอเรื่อง <laughs> ร้อยแฟนผมร้อยคนเนี่ย เชี่ยมึงถึงตอนล่าสุดยังตอนอนิเมะยัง เฮ้ยไม่แกะด้วยเหรอ
ซื้อไม่เก็บไม่ได้แกะ
เชี่ยมึงซื้อตอนที่มันลดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยเหรอวะ เอ้ยมึงซื้อมาเก็บจริงเหรอไม่แกะเลยเหรอ
อืม
เชี่ย เดี๋ยวมึงได้มานั่งคุยเรื่องไททันกับกูต่อ
กูง่วง
นี่อยู่เฮ้ยแล้วมึงง่วง เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งง่วง
กูคุยไม่รู้เรื่องหรอก
มึง เราต้อง active หน่อยวะเฮียนี่เพิ่งหกโมงเอง ทำไมมึงเยอะจังเลยวะ เราลื้อเราค่อยๆลื้อออกมาดูได้ไหมว่าข้างในไม่มีอะไรบ้าง
รื้อได้แต่ใส่ที่เดิม
จริงเหรอ มึงเชื่อว่ามันจะอยู่ที่เดิมให้ใช่ไหมมึงเชื่อมั่นในตัวกู
ไม่เชื่อ
เหมือนที่กูเชื่อมั่นในตัวเอง ตัวไหนแพงสุด ฮะบร
เล็ม
เล็มเนี่ยนะไม่ใช่ไม่ใช่ไอเล็มเล็มที่อยู่ข้างในฝั่งนี้อะนะ
อยู่ด้านล่างนี่มั้ง
ด้านล่าง
เล็มชุดว่ายน้ำ
อ๋อเล็มข้างในนั่นนะ มึงโดนไปเท่าไหร่ ถามได้ไหมเฮ้ยชิว
ห้าร้อย ซื้อแต่ว่าเป็น
ๆใช่หนังสือเหรอวะทำไมเล่มมันนิดเดียวเองอะ
มีความ หยิบดูดิ
มันคือหนังสือ บุกป่าช้าฆ่าผีไทย อ๋อเป็นหนังสือ ผีตายโหง
ซื้อแบบเก็บความรู้
ผีชิน เย่ผีใหม่ ผีชิน ชินคาเมนไรเดอร์
ชินละ
คือผมอยากบอกอย่างนี้นะครับว่าไอเชียเนี่ยแม่งคือคนคนที่อยู่ในคลิปนะที่ผมบอกว่ามันซื้อหนังสือผมไปนะก็คือไอเชียนี่แหละ แล้วคือไม่นานมานี้พวกผมผมกับไอเนี่ยได้ไปนั่งดู Attack on Titan ด้วยกัน ซึ่งแม่งเป็นตอนจบ ก็ก็ตามนั้นอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปนั่งนั่งฟังในคลิปไททันแล้วกันนะฮะเพราะวันนี้มาบ้านไอ้นี่พอมันบอกว่าเออมึงช่วยมาบ้านหน่อยกูอยาก present ให้ดูว่าของสะสมกูมีอะไรบ้างเฮ้ยเฮียในล็อกเกอร์มีอะไรบ้างวะ
ไม่มี
เฮ้ยมีแต่ของของที่กูมีทั้งนั้นเลย
มันเป็นสิ่งของกิจวัตรประจำวัน
จริงเหรอ
นั้นตู้ยา
เฮียแต่เป็นขนมอะมึงกินยาเป็นขนมเลยเหรอเฮ้ยมึงเล่นอะไร
อะไรวะ Wuthering Waves
คืออะไรวะ
เกมเฮีย Do you know game
ไอเดนเหรอเอ้ยไม่ใช่ไอเดนเออเกนชินเหรอ
Wuthering Waves
รู้จักเว้ยปกติเพื่อนมีเพื่อนมาบ้านมึงบ่อยไหม
ไม่มี
เฮียนี่กูคนแรกแล้วอะ
เปล่า
อ้าวเออไหน <coughs> เห็นว่ามึงจะอวดการ์ดอะไรกูคือไอ้หมอนี่นะครับผมจากที่เราได้รู้จักกันมามันได้เล่าเรื่องเรื่องของสะสมให้ฟังก็อย่างเช่นพวกการ์ดอะไรพวกนี้
เหรอเราเหรอ
เออใช่มึงตอนที่มึงมาเจอบูไอของกูอะแล้วเกือบหยิบมาน่ะ
อันนี้
มันคือการ์ดอะไรวะ
ในการ์ดไวชวัตเป็นของไพ่ฝั่งญี่ปุ่น
จริงเหรอ
ญี่ปุ่นเขาทำเป็น collab กับทางอ่าอนิเมะทุกเรื่องเลย
อ่ะฮะ
อันไหนเขาทำเขาก็เอามาทำเป็นการ์ดของเขาเอง
ไอ้เชี่ยอย่างเนี้ยโคโนซึบะใช่ป่ะ
ใช่อันนี้มีทุกเรื่องเลยถ้าเปิดถ้าเปิดเปิดดูมันจะมีทุกเรื่องเลย
เอ้ยแฝดห้า
อันนี้อันนี้เป็นส่วนน้อยเพราะว่ามันเกินมา
อ่า
ใช่ดูส่วนมากที่มันไม่เกิน
เฮ้ยไหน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 คือผมอยากบอกอย่างนี้ครับว่าวงการการ์ดอะผมแม่งแค่ไม่รู้อะไรเลยขนาดยูกิกูยังต้องมาดูตลาดเลยเรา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 วางพื้นไหม
ได้
หรือวางตรงไหนดี
ถ้าไม่รังเกียจ
ได้หมดอะกูไม่ติด
อ่า
อะไรอะอ๋ออันเดิม
อันนี้ Angel Beat
เออ มันมันคือปกติเข้ามาเล่นยังไงวะเข้ามาไฟกันยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
คล้ายๆแวนการ์ดเหรอ
ไม่รู้ไอ้การเนี่ยเคยพยายามจะหัดเล่นอยู่แต่หาเพื่อนเล่นไม่ได้ก็เลยไม่เล่น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูจัดเป็นหมวดอย่าพลิกไปเรื่อย
อ่ะเหรอเอาเหรอเหี้ยโทษโทษโทษ
กูจัดเป็นหมวดเรื่อง
เชี่ยมันอะไรเนี่ยอันนี้หมวดอะไรกับหมวดอะไรเนี่ยมึงจำได้ไหมมึงจัดอะไรเนี่ยโดเกมโนไลท์ป่ะ
เออ
เอ้ยกูจำได้กูจำได้ไม่ทำภาคต่อด้วย
เนี่ยไหมอาร์ตมันจะเป็นจากในเรื่องของที่เป็นอนิเมะเลย
อ่ะฮะ อ๋อ
ถ้าการที่เล่นเป็นเรื่องเป็นราวมันจะมีแค่นี้
อ่ะ
แต่ถ้าเป็นการที่สะสมแยก
วิเชโดเยี่ยมเป็นแฟ้มเลยเหรอเช่นนี่คือสมบัติสมบัติของมึงแล้วใช่ไหม
นี่ นี่เป็นแกมทุยเป็นแฟ้มรักษา
เฉยแล้วต้องเป็นหันนั่งหันมานั่งมุมเดียวกัน
อันไหนแล้วอ่ะ
เอ้ยไหน
อ่ะเปิดเปิดนะ
อ๋อ
เปิดคร่าวๆเดี๋ยว
ไอ้พวกไอ้พวกนี้คือมันเป็นลายเส้นของนักวาดคนนี้เลยใช่ไหมโอ้เยี่ยม
ใช่
จะลงได้ไหมเนี่ยเบิ่มเบิ่มทั้งนั้น
เปิดคร่าวๆเปิดคร่าว
อ๋อ โอ้โหเฮียคร่าวๆของมึงนี่ทำช่องกูสั่นได้เลยนะ
อะไร อะไรแบบนี้
อ่ะฮะแล้วเนี่ย
อีกเล่มหนึ่งก็เป็นการ์ดสะสมกันแต่เป็น
ของพีทูบเหรอ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นการ์ดค่ายจีนแต่แต่มันสวยแล้วมันออกมาเยอะ
โอ้ โอ้โทษโทษโทษ
กูชอบอันนี้เป็นพิเศษเพราะมันมีคอลเลคชันที่กูชอบคือเป็นโฮโลไลท์
อ๋ออ๋อ
แล้วจะมีเป็นอนิเมะ
เชี่ย
ทั่วไปแต่สีมันสวยเลยเป็นสีทอง
อ่ะฮะ ไอ้ไอ้ <coughs> ไอ้พวกแบบนี้คือมึงซื้อมามันมันเป็นกล่องแบบคล้ายๆพวกแวนการ์ดอะไรพวกนี้ปะหรือว่ายังไง
มันเป็นกล่องคล้ายๆกล่องสุ่มอะคือแบบ
กล่องสุ่มเออ what the f- คือไอ้หมอนี่หลังจากที่ได้รู้จักกันก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีอะไรอย่างนี้ด้วย เฮ้ย
และคูณ
ซูเลต้า เฮ้ยมีไซเบอร์พังด้วย ตอนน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 อน
ใช่แล้ว นี่เป็นการ์ดจิพระทั่วไป
อ่ะฮะ
ที่ไม่รวมกลุ่มกัน
อ้าวทำไมเราถึงแยกออกมา
มันเป็นการ์ดที่อะไรวะซื้อมาเป็นแบบกล่องสุ่มที่รับซื้อไปทีหนึ่งอะแล้วมันปนๆมากัน
อ๋อ
นี่ ไอ้พวกนี้มันจะมาจากกล่องอะไรแบบนี้
อ่า
มันจะเป็น Goddess
อ่ะฮะ
ด้านในจะมีการ์ดอย่างนี้
อ่า
อุ๊ย นี่มีการ์ดระดับ rare ด้วย
อ่ะฮะ
ครับก้า
อ่ะฮะ แล้วคือ
ซิโร่ทู
คือเขาในตลาดไทยเขาขายกันไว้
ขายบ้างบางใบก็มีราคาถ้าคนเขาอยากได้จริงๆทุกใบมีราคาหมดอะถ้าเขาอยากซื้อกันนะ
อ๋อ อ๋อ
นี่เป็นการ์ด
เฮ้ยเฮียกูสนใจอันนี้มากกว่าวะ
เออนี่นี่นี่
ทำไมเราไม่แกะวะ
กูเคยจะให้ไม่มึงอยู่
ทำไมเราถึงไม่แกะวะ
เอาเปล่า <laughs> การ์ดสุ่ม
<coughs> มึงจะเปิดตอนนี้เลยไหมอ่ะ
กูจะขายให้มึงเดี๋ยวมึงจะเอาหรือเปล่า
เฮ้ยขายน้ำเยียอะไรเรากูไม่เอาอะไรเก็บไว้นะเธอไอ้สัส
เอาไปเปิดเป็นคอนเทนต์เนี่ย
<coughs> ไอ้เชี่ยไม่ได้เล่นโงคุเอ้ยครับเอ้ยเอ้ย
ถ้าถ้าใครอยากดูบอกพี่โดฮานะครับมากูอัดให้
เชี่ย ชอบจริงเลยเต้นเต้นเต้น มาดูกันนะฮะเราจะมาหาเล่นโงคุโอ้โหกูรู้ละว่ากูได้อะไร
อันไหนไม่เอาก็ให้กูนะ <laughs> กูได้เก็บต่อ
กูได้ กูได้เอ้า
ชิโนบุ
ชิโนบุอ่ะ เชี่ยแต่กูนึกว่ามันจะเป็นเนซึโกะอ่ะไอ้ยายบะเนี่ยแม่งดียอดวิวดีมากเลยเว้ย เอาวะสีสึ
ไม่เป็นไร
ได้เล่นโงคุอ่ะกูกูไม่อะไรเลยนะแต่กูอยากได้เล่นโงคุอ่ะ
เรียบร้อย
อุ้ย เชยเสาหลักมาแล้วสองเพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่า
เป็นการคู่
เป็นการเนื้อคู่เลือกคู่อ่ะ เช่นนี่ห้าสิบบาทกูจะลงทุนคุ้มไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
เนี่ยเราเรามากันสองสี่หก เจ็ด
ใช่แล้ว
แสดงว่าในนี้มีเท่าไหร่มีสิบ
สิบสองใบมั้งสิบสองสอง
สิบสองวะ คิดว่ากูจะได้ใบทองไหม
มาลุ้นกัน
แม่งในในกลุ่มไทยอ่ะเขาหากันให้ควักเลยเว้ย
กูก็อุ้ยไอ้เหี้ยใบเดิม
อะ
ขยะไหม
เฮ้ยกูอ่ะขยับไปทางไหน
ขยะ
อ๋ออ่ะ ขอบใจ นี่
ชวับเออ
เฮ้ยกูโดน spoil
เหี้ยไม่ทอง
กูโดน spoil
<laughs> มึงทำตกพื้นอะมาเลยไม่ทองเลย
เฮ้ย แม่งเอ้ย กูหมดไปหนึ่งโลโลในชีวิตจริงด้วย ไหนไหน อันนี้วับ เฮ้ย ทำไมวะ ทำไมกูได้แต่ ไอเด็กนั่น
น้องมุย
วับ
เฮ้ยหู
เฮ้ย
สวยว่ะ
เออว่ะอันนี้สวยว่ะ เออว่ะอันนี้สวยว่ะ เชี่ยไอฉากฉากนี้แม่งเรียกน้ำตาได้โคตรเยอะเลยนะเว้ย
แลปะวะไม่รู้เลย ไอตอนเดซุโกะอันนี้ปะ
เออนิสุโตะนิสุโตะนิสุโตะใครวะนิสุโกะอาบแดดครั้งแรกอะ
เออ
เชี่ย คือกูไม่กูไม่ได้เปิดไอ้การ์ดแคมปัสมานานแล้วเว้ยเพราะว่า มันหาลินโงคุยากอะ
วิ
เนี่ยดูดิโอ้โหเฮียได้เซลฟีด
เอามาคู่กับไอ้
เอาวี
ไอ้นี่เลย
ที่บ้านกูมีเอ้ยไม่ใช่ที่บ้านมีไอ้ทันจิโร่อยู่
สวยโคตรสัน
เชี่ยเราเหลือสองอันสุดท้ายแล้วอะ
ภาวนาก่อนภาวนาก่อน
ฮะ โดนัท
ไหนวะ เฮ้ย
นี่ไง
ไอ้เหี้ยโดนัทจริง
เชี่ยโดนัทจริงมึง คุมละกูคุมละห้าสิบของกู
โดนัทจริง
ดูดิเออได้โดนัทด้วยนี่เขาเขาชูกำปั้นให้กูเลยนะเว้ย
เหี้ยเขาจะต่อยมึงกันแล้วมึงก็ไม่เรียก
เฮียอ๋อ ถ้าเป็นฉากที่ในอนิเมะมันก็ดีนะ
อืม
เออแต่กูชอบเรนโงคุมากกว่าเขายื่นกำปั้นมาให้กูด้วยเชี่ยแล้วเป็นเลขแปดด้วย เจ๋งว่ะ ยังมีอีกเหรอ
figure
เชี่ย
นี่ figure ถูกบ้างผิดบ้าง
อ่ะฮะ ถูกบ้างผิดบ้างนี่คือยังไงมึงสั่งมาถูกหรือสั่งมาผิด
อันนี้ถูกลิขสิทธิ์ซื้ออันนี้ figure ตัวแรกในชีวิตก็เลย
อ่า
เป็นอาจาก Dragon Puzzle เป็นเกม
เอาละอ่ะฮะ
ของฝั่ง ของฝั่งอะไรวะของฝั่ง ไอ ตะวันตกเขา
อ๋อ
หรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกัน
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูอ๋อเป็นงั้นแหละไอ้เหี้ยอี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 น้องนั่น เออ
ไม่ได้โชว์เพราะไม่มีที่
ทำไมทำไมมึงถึงหันมาเก็บพวก figure คือส่วนตัวกูกูไม่ค่อยเก็บอะไรพวกพวก figure อย่างเงี้ยกูจะชอบหุ่นที่มันแบบว่าขยับได้
มันก็คือเรื่องของความชอบอยู่ดีถ้าพูดถึงแล้วก็คือ เขาเรียกว่าอะไรวะการที่กูเลือกเก็บ figure เพราะมันสวย
อ่า
คือถึงมันจะเอามาทำท่าทางอะไรไม่ได้แต่แต่กูชอบไงกูเลยซื้อแค่นั้นเอง
อ่า อ๋อเช่น
จริงๆจริงๆมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยถ้าเราชอบเราก็ซื้อแค่นั้นเอง
อ่าเฮีย
ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยใช่ไหม
อ๋อ เออเชียเก็บทำไม
ก็ชอบไง
ชอบชอบก็ซื้อ
เออ
เฮียนี่อะไรมาฮีโร่ปะ
เจ๊กระต่ายเมียโกะ
เชี่ยโอ้โหกูเห็น <laughs> สิ่งแรกที่กูเห็นไอ้เฮียเห็นตูด
เอออันนั้นชัดสุดละ
เฮียแล้วอันนี้อะไรออกไหมปะ
ไม่ใช่ ไออีหน
อะไรวะ
ู ชอบกินโดนัทอ่ะ
อีหนูชอบกินโดนัท <laughs> ใครวะไอ้เหี้ยโดนัทในหัวกูแม่งคู่คืนไปแค่สองคนเองเอ็ดกับเลนโงคู่
มีอันเบโดแล้ว
อ่า
แต่อันเบโดเป็นงานจีนยืนไม่ค่อยได้
อ๋อโจไอหมอนี่มันมี
อันที่โชว์ไปตะกี้มันเป็นงานไม่มีกล่องเป็นงานที่ซื้อมาอีกทีหนึ่ง
อ่าโอโอ อ่ะฮะ
อันนี้จะเป็นงานมีกล่อง
อ่า
แม็กกี้ แม็กกี้จากโตเกียวรีเวน
เชี่ยของแท้ด้วยไอ้สัตว์บันได
ของแท้แท้ทุกอันครับยกเว้นไอ้กล่องตะกี้
เยโด
อันนี้แชงคูดไอ้แมวทองนะลิขสิทธิ์แท้นี่
อ่ะฮะ
แชงคูด
เชี่ย อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ชิโนบุเอ่อกินนั่งกินข้าวปั้น
อ่ะฮะ
นี่อะไรวะ
นั่นอะไรวะอ๋อโกโจ
อ๋อโกโจกกอง
อันนี้ไปหมุนมาหรือว่า pre-order มา
ซื้อเข้ามา
อ๋อ
เขาเปิดประมงก็ได้มา
อ๋อ
สวยดีก็เลยเก็บ เผื่อมีคนอยากได้ด้วยก็เลยซื้อมาไว้
เชี่ยแล้วคือตอนนี้มึงมึงรู้ตลาดของ figure ป่ะ
รู้แต่ไม่ได้เล่นเพราะว่าราคามันตกช่วงนี้
เออเหรอ อ๋อ ตัวไหนหายากสุดช่วงนี้
ยากทุกช่วงแล้วแต่
อ้าวเหรอ อ๋อแล้วแต่เรื่องบางแล้วแต่เรื่องที่ฉายแต่ละปีใช่ป่ะ
ใช่แล้วแล้วแล้ว แล้วแต่กระแสด้วยว่าเรื่องไหนมันมาแรงเขาก็จะเอาเรื่องนั้นมาเยอะมาก
อ๋อ อ๋ออ๋อเยอะ
แต่ปกติปกติเขาก็หาทุกตัวที่เขาอยากได้เขาเขาไม่ได้สนกระแสหรอกแค่ว่าถ้าเรื่องที่กระแสดีมันก็จะ
อ๋อ
ขายที่นี่เยอะมาก
กูไม่รู้มาก่อนเลยว่ะเพราะว่ากูไม่เก็บ figure กูเลยไม่รู้ตลาดของฝั่งตรงนี้
วันพีซ
เฮ้ย
อันนี้ก็วันพีซเป็นวีวีแต่ไม่มีกล่อง
กูเห็นคร่าวๆของมึงแล้วกูเห็นมาคิมามาสองสามกล่องละ
นี่อันนี้โทกะ น่ารักมากว่าจะเก็บเพิ่มอยู่โทกะอันนี้เลมที่ซื้อมาตัวแรกไม่รู้ไม่รู้ราคาตลาดโดนไปเยอะเลย
เออ อ่ะฮะ
จริงๆเลมตัวนี้มันควรจะราคาที่สองร้อยถึงสามร้อยแต่กูโดนมาห้าร้อย
เฮียนี่มึงแค้น
อันนี้มาคิมะถือลูกอม
มาคิมะ อ่ะฮะ
อันนี้มาคิมะบอกว่าเออมาคิมะชุดสูท
มาคิมะร่างซอยจุ
อันนี้ก็การ์ด
ไอ้ไอ้พวกไอ้พวกนี้คืออะไรวะการขยะ
<coughs> ใช่การ์ดที่ไม่มีพวกไม่มีพักมีพวกอะ
เฮ้ย เฮียเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอันนี้อันนี้ใช่ไหมมันการ์ดไรเดอร์นี่
มีแวนการ์ดญี่ปุ่นด้วย เออใช่การ์ดไรเดอร์
เยโด มันหายากไหมฮะ
การ์ดไรเดอร์ไม่ค่อยถ้ามันเป็นคาร์ดประมาณนี้ก็ไม่
ผม อ๋อไอ้เชี่ยมันเป็นอันนั้นป่ะไอ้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 การ์ดที่มันต้องใช้เล่นกับเกมตู้มันป่ะ
ไม่มั่นใจเหมือนกันอันนี้ได้หมายทีอะ
เหมือนเหมือน เหมือนกูเคยเห็นที่มันเป็นแบบว่าการ์ด rare ๆที่มันต้องไปหมุนจากเกมตู้ของมันอะ
ดู
แล้วเอาพวกนี้แม่งไปสไลด์เพื่อเล่น เยโด อันนี้คือเซตไรเดอร์หมดเลยเหรอ
ใช่อันนี้คือไรเดอร์หมดเลยลองเปิดเปิดดู
อ๋อไม่มี Zero One
อัน นี้เป็นหุ่นยนต์อันนี้ไอ
จีจีโอ
ไม่ใช่ผลไม้เหรอ
ไม่ใช่เฮียนี่จีโอ
ไม่ใช่
เนี่ยที่เขาล้อกันว่าพระเครื่องอะ
บัว กูบัว
เฮียนี่มัวไม่เคยจะเล่นไอ้พวกการ์ดแบบนี้เว้ยคือปกติถ้าเราดูในไรเดอร์ใช่ไหมมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาเอามาโฆษณาอย่างไอ้การ์ดอันเนี้ยเคยเห็นแวบๆอยู่ที่เราโฆษณาว่าต้องเอาไปเล่นกับเครื่องเกมของมันอะ
อืม
ไม่เอาไปเสียบเครื่องเกมแล้วมันจะใช้ท่าตามการ์ดอะ
อันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะว่าสะสมตามเขามาอีกทีนึงไม่รู้
โอ้เฮียแม่งนี่มันสุดยอดของการร่างสุดยอดเลยนะเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้เฮียเซเบอร์
อ๋อเออเท่เท่ ชอบร่างชอบร่างนี้เหมือนกัน
เท เทก็เฮียเลยแม่งร่างแรกร่างแรกย้อมสีฟ้าเฮียกูนึกว่าชาวนาวี
โคตรภูมิใจนำเสนอ
นี่คืออะไรอ่ะทำไมมันดูแลกว่าชาวบ้านน่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรแรไอติมวอล collab กับวันพีซ
เชี่ย
ดูใบข้าวหัวสมัยก่อน
เชี่ยทำไมมันโวบแวบโวบแวบอย่างนี้วะทำไมมันทำดีจังเลยอ่ะ
อันนี้เป็นสีเงิน
อ่ะฮะ
นี่มีสจิเลย
<laughs> ไอชิสันจิกปลอมไอ้เหี้ย
นี่ดูสีทอง
เยโด
ดูดู นี่ลักกี้ลุย
เฮ้ยมันมึงเก็บครบไอ้อันนั้นว่าอ่าอะไรนะเอ๊ะมันสมัยนั้นมันยังไม่มีเจ็ดเทพโจรสลัดเลยนี่หว่า เอ๊ะมันมีแล้วเปล่าวะ
มีแล้วมีแล้วแต่ว่า กูเก็บไม่ครบโคตรเสียดายอ่ะเนี่ยดูโคตรสวยอ่ะ
เออ
จริงๆถ้าเก็บครบชุดอะราคามันจะสูงมากเลยแต่กูก็ไม่ครบ
จริงเหรอ กูกูไม่รู้เลย
แต่ได้แต่ถ้าเนี่ยกูพอใจแล้วไม่
ได้ลองได้ลองเอาไปหลอมสักใบยัง
อันนั้นทองอันนั้นทองแท้ คุยกับเขาไม่ได้
<laughs> เรามาคุยอะไรที่น่าสนใจแอร์มึงนี่อะไรเนี่ย
ติดหน้ากูเลย
เอาเหรอ
เซ็นเซอร์ไว้
อ่ะไอ้เฮียเอ้ยไปตรงไหนไม่ได้เลย เฮีย
กูจะไปทาสิ
เฮียกูติดใจแอร์มึงมากเลยอะ และทีนี้คือปัญหาของเราคือต้องมาช่วยกันเก็บใช่ไหม
ช่วยกันฉันกล้าพูด
ใช่ไอ้เฮียกูช่วยเป็นกำลังใจให้มึงกูจะยืนเชียร์อย่างเดียวนี่แหละ เอาละครับผมในวันนี้เราก็ได้มาบุกบ้านของไอเชียนี่แล้ว ก็ ไม่มีอะไรมากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ สกุลต้องกล่าวอะไรไหมมึงอยากพูดอะไรกับคนดูไหม
สู้ๆเดี๋ยวก็ชิน
ตามนั้นขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไรหน้า บ๊ายบายจ้า
ไหลหน้าด้วยเหรอ
ใช่มีไรหน้าด้วย อันนี้เอาไว้หั่นกระจวย
ดูชอบใจอยู่นะ ไป